ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์พารวยนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสมาหา ปู่72หรือว่าปู่วัดบักแข่งใหญ่นะครับ ปู่บักแข่งใหญ่หรือว่าปู่72เข้า เพราะฉะนั้นเราก็มาเบิ่งตัวเลขว่าเพิ่น ลงให้ตัวใดแล้วงวดนี้ มีบนยังมีลางยัง หรือว่าเพิ่นวงกลมให้ตัวใด เน้นๆครับเพราะฉะนั้นก็เอามาเบิ่งนำกันเด้อว่า ปู่72นี่เราสิให้ตัวใดแน่ครับ ตามพงพารวยเบิ่งครับ
การค่ะนมัสการค่ะ
นมัสการครับปู่
นี่ก็มีนี่นี่ตัวนี้แหละมันชักเอา
ค่ะ อันนี้คือของงวดที่แล้วเนาะปูเนาะ
แม่นหมดที่แล้ว นี่สองตัวมันหลุดเด้ นี่นั่นกับจับก้อนนี่ จุดมันนะ
สองโตชุดใหม่เนาะปูเนาะ
นั่นคือจุดนี่นี่ล่างนี่เลขกันคำนวณมันบ่หลุด ก็พยายามให้ไปจับไปก้อนก็ได้นี่ น้องเทียมมันก็มาเอาจับไปบนเป็นบนกับล่างมันชนกันไหมว่าล้ม จำไม่ได้ว่า ล้มเลยบ้าน
แม่นเพราะว่าบ่เอาไม้เขาจะเที่ยวอยู่เฮียน
เถียงไป
ค่ะ
นี่จุดนี่ เบิ่งสูตรที่3นี่พยายามเบิ่งไว้ บัก2นี่มันออก92มันจะเป็นจุดล่างจุดนี้นี่
ค่ะ
หมวดต่อมานี่หมวดต่อมามันจะเป็นนี่2กับ3นี่มันออก30นี่คือจุดนี้นี่พยายามเบิ่งนี่
ค่ะ
จุดที่มันบอลน่ะนะ นี่92นี่ก็30นี่จุดนี้ นี่งวดมานะ <coughs> วันนี้ เขาจับบ่ถูกเห็นปะ หาก็ยังได้สูตรนี่นี่เห็นบ่หานี่ ก็จับถูกทางอยู่มันเป็นเลขล่างมาหา7กับ97เอาจุดนี้ ตรงว่ามาหันในวันนี้จุดนี้นี่มันจะเป็นรางเห็นปะบัก 7นี่คือจุดนี้มันเป็นรางนี่
ค่ะ
คือเอาแค่นี้มาประกอบใช่มั้ยเนี่ย
อืม
เอาสูตรเนี่ย มาเขาประกอบอย่างนี้มันก็07 70นี่แหละ ถ้าเขาส่วนมากเขาประจับหลักสิบหลักหน่วยให้แล้วแต่ผู้ใดกลับประกอบ
ค่ะ
แต่จุดมันคือจุดมันตัวนี้แหละจุดมันนะ <coughs> นี่ว่าจะมาเป็นแบบนี้ คือจุดนี่พยายามแย้มบางเลย
ค่ะ
คือ0กับ1นะ จับกันนี่เมียศูนย์ละตัวนี่จับใส่หมด
คัน คันแม่นวิ่งนี่วิ่งตัวไหนคะปู
ก็วิ่งหนึ่งแหละ
วิ่งหนึ่งเลย เน้นวิ่งหนึ่งเลยเนาะค่ะ
แมน วิ่ง1กับ8
วิ่งหนึ่งกับแปดงวดนี่
แมนงวดนี้แมน
ล่างคือบน เอาทั้งบนทั้งล่างบ่ค่ะ
บนล่างเนี่ย
อ๋อบนล่างหนึ่งกับแปดบนล่าง
แมน หกกระเด็นด้วยกันหกกระเด็น
ค่ะ
ถ้าเขาวิ่งก็สองตัวนี่ผมก็บลดอยู่แล้ว
ค่ะ
1กับ8ก็ได้ หรือว่าอยากได้นี่ก็1กับ6ก็ได้คือกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ตั้งที่เลือก
แต่ว่าเลขบนนี่ยังบ่ทันได้แม่นบ่ค่ะปู่
มันบ่ได้มัน ทางเดินมัน คือบน กับล่างมันสวนกันอยู่อย่างนี้คือมาหันไหม ก็ที่จับยากนะเห็นประมาณนะ นี่ เขามาเลี้ยงเบิ่งตัวนี้ตัวนี้มันเป็นล่างมันปะ
ค่ะ
จับบักศูนย์มันศูนย์กับเป็นบนก็มีเป็นล่างก็มีมันก็เลยเขาก็เลยดึงมาอันนี้ มันเป็นล่างแล้วเขาก็บอกบนมันก็มีศูนย์บัดเขาก็เลยมาจับ
ค่ะ
คือเลขเดี๋ยวนี้มันไปได้ทั้งหมดทั้งล่าง ตาจุดเนี่ยคือจุดตัวนี้มันเป็นจุดล่าง
อืม ค่ะ
วันนี้นี่ตัวนี้ละ อาจวันนี้อาจแปดจะมาบนมาล่างก็บอกบ่ถูกหรือแม่นสามก็บอกบ่ถูกนะ ก็จับเขาจับไปสองคู่นี่แหละ
จับเป็นสองคู่นี้ก่อนล่าง
แม่น
นะคะ
ถ้าบ่นั่นก็จับใส่เอา
บนมือใดปู่สิให้นี่
ก่อนเรียกออกจาก3-4 มือก็ได้
จังสิให้ชุดบน
3-4 มือ แม่นต้องเขียนเพราะว่ามันต้องมันลงเพราะว่าที่บ่ให้ลงหลายงวดนี่
อืมคือ
ลงจากสามตัวจากคู่สองคู่ไปกันนะ
อ๋อเลขบนก็สิให้สักสองคู่
แม่น นี่เด้ที่ว่างที่ลงมองนี้แล้วนี่
อ๋อสิลงให้เลขบน
<laughs> ที่ว่างลงพร้อมกัน
สิลงหม้องนี้ละที่ว่างเนาะ
แม่น ใ
ค่ะ
ปู่ก็เขียนลงซะเป็นหยังใช่ว่า
ห้อาจารย์ดังๆเพิ่น <laughs> ลงไปก่อนว่าเขาจะจับออกจากนี้ละนี่
ค่ะ
เนี่ยคือไหนๆก็คือออกจากนี้ละ
ค่ะ
คือผู้เจอฮ้อนก็จับไปก้อนก็ได้
อ๋อคือผู้ใจฮ้อนให้จับ
จับเอาเลยเห็นบ่ค่ะ
เอา
แม่นจับอะไรก็ได้นี่หมวดเขาเจ้าเบิ่งก็เจ้า
ในหกตัวนี่เนาะปู่เนาะเลขในหกตัวนี้
งาน ทางที่ไล่มันก็อาจจะมี
ประกบคู่เองได้เนาะพี่น้องปู่ว่านะคะในหืกตัว
ได้ค อเขาเน้นกันเน้นให้แล้วนี่มันนี่มีหนึ่งมีแปดมีหกนี่เน้นแล้วนี่
ค่ะ
คือให้ยังไว้เลย
ค่ะ
หนึ่งนี่ ถาดหนึ่งมาเนาะก็มาหนึ่งหนึ่งนี่แหละ18 08นี่กลับน้ำ
จ้ะ
ค่ะ
ถ้าบอกแปดถ้าบอกแปดพอมาล่างนี่ คือเอา15 16ก็ได้ เป็นได้นะ
อืม
ค่ะ
นี่
อาจจะมา15 16ก็ได้แม่นบ่ค่ะ
แมน คือจุดนี้มันก็งามเลย15 16
ค่ะ
แล้วแต่ที่กลับเอา
31เป็นไปได้บ่ค่ะปู่
ได้ คือ361 163นี่เป็นไปได้
ค่ะเป็นไปได้แม่นบ่ค่ะเพราะว่างวดที่แล้วมันเข้าตรงกลางเนาะ
มันจะอาจจะมานำกันนะ แมนมันจะมาจังซี่นะมัน
ค่ะ
แบบนี้ก็ได้ หรือมาแบบนี้ก็ได้
งวดนี้ก็บ่แน่แม่นบ่ค่ะ
แมน มันเป็นจังซั่นละหรือมา38 38
38ก็ได้หรือสิมาเลี่ยงก็ได้บ่ปู่เลี่ยงตรงค่ะ
แมน มาเลี้ยงแต่เนี่ยคือส่วนมากสูตรละตัว บ่ใครหลุดเด้
อ๋อบ่ค่อยหลุดแม่นบ่ค่ะ
นี่เด้เห็น
มีบ่ค่ะปู่ที่ว่าเคยเลี่ยงกันมา
นี่เด้เห็นปะอันนี้92ไง
ค่ะ
คือเอาสูตรละตัวนี่ไหมอันนี้ 92แล้ว59นี่มันสิมาเจอสูตรมันสิบ่ค่อยหลุด
ค่ะ อ๋อค่ะ
เอาสูตรละตัวแล้วจับใส่เนี่ยมันสิบ่หลายสูตรละตัวถ้าเอาบ่ติมันหลายพอ มันหลายเกิน เย่มาหันน่ะนี่ ชุดละตัวมาเนี่ยเจ็ด
07
อันนี้เจ็ดมันก็ซ้นกันดิส่วนนี้ก็มีบ่หลุดส่วนนี้ก็หากับนั่นก็มาทั้งสองสูตร
ค่ะ ค่ะ
6กับ7ก็มาตัวนึงนี่
ค่ะ
มันมาหันมันก็ธรรมดาผู้เบิ่งเป็นเขาจะเด่นเจ็ดนี่แต่เจ็ดมันเป็นจุดล่าง จุดล่างก็แล้วนี่จุดนี้มันบ่ เขาบอกประจำเลยนี่ตัวนี้
อ๋อจุดล่างนี่สิเน้นประจำแม่นบ่ค่ะปู่โอ
แม่นี่จุดนี้ แม่นบอกประจำนี่แล้วแต่ไปที่
้ ฟังเด้อค่ะพี่น้องจุดล่างนี่สิประจำนะคะ
เห็นบ่นี่สองนี่ออก92เขาก็เขาให้เบิ่งสูงวดเด้อันนี้สามนี่มา30นี่
ค่ะ ค่ะ
มันคือจุดนี้นี่
ค่ะ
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 เขาก็เน้นหาอยู่ดิ
โอ้ย
อันนี้หานี่ก็อยู่บ้านรถนี่มันมาหาเจ็ด
ค่ะ
เขาหา58 59มันลด
ค่ะ
ค่ะ
เขาไปที่มันมาหาเจ็ดนี่ คือจุดนี้บ้านรถคือกันมันมีจุดละตัวนะ
ค่ะ
นี่มาหันน่ะเจ็ดนี่เห็นปะเจ็ดมันส้น
อือฮึ
มันกระเด็นอยู่แล้วบานนะ
ค่ะ
คือแค่มาใส่เขาจับให้แล้ว0770นี่เราได้กลับบ่กลับแล้ว
แม่นค่ะ
พอปู <laughs> กันว่านี่กันแม่แบบนี้นี่
บัดนี้หนึ่งเด้อค่ะบัดนี้
ว่าง่ายๆเด่นล่างหนึ่งค่ะแล้วเนาะ
ตั้งเดี๋ยวมัน ก็จุดนี่ก็
หนึ่ง
ปูเนาะ
แม่นลามไปหลายก้อนนี่
บอกง่ายๆวิ่งล่างนี่เด่นหนึ่งโหลดวิ่งล่าง
คือ ถ้ารุดมามันจะเป็นบักศูนย์ได้
ค่ะ
แล้วถ้าศูนย์นี่รุดนี่สี่แค่แต้มเดียวหรือเป็นแค่บักสอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือเลขอันทางเดินเขามันสิบ่ลดไก่ปานนั้น
จ้ะ
ถ้าพลาดมาน่ะ
วิ่งล่างแล้วพี่น้องหนึ่งเด้อค่ะ
คื อ30 30ถ้าลดลงมามันเป็น38ถ้าขึ้นไปเป็น39ของมันนั่น
ค่ะ
มันก็ 30อันนี้คือกันมันเป็นตัวเดียวกันเนี่ยถ้าลดมานี่เป็นได้แค่2
ค่ะ
อ๋อถัดรุดมาได้แค่สอง
แม่มันสิบ่ไปไกลนะ
ค่ะ
จ้ะ
ถ้านั่นคือเป็นมากับลงมาเป็นบักศูนย์
อ๋อ ขึ้นลงแต้ม
ก็กัน ก็ว่าตัวตรงมันคือตัว
ค่ะ ตัวตรงคือวงกลมอยู่เด้อค่ะเด้อ 18
นี่แหละคือบักหนึ่งหนึ่งอาจจะประมาณตัวนี้ก็ได้นะแต่ประมาณแปดก็ได้เพราะว่าแปดมันเดินบนก็มี
ค่ะ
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 ถ้ามันประมาณบนมาล่างนี่คือสิบ่ถูกเลยที่เขาประกบนี่อาจจะมา1516หรือ5161ได้
จ้ะ
นี่คือจนนี่ก็มาหันเขาตัวนี้
อืม
มาหันเนี่ยเจ็ดตัวนี้มาหันมันวะนี่
ค่ะ
ค่ะ
จนมันเบิ่งได้เนี่ย นี่เจ็ดเนี่ยซ้อนกันใช่ปะ
ค่ะ
มันเริ่มเปลี่ยนทางเดิน
ค่ะ
นี่
ค่ะ
เจ็ดมาซ้อนเขาเอาตัวนี้มาใส่นี่เจ็ด ถามมันมาแบบนี้กัน มันบ่ตรงกันที่ป่ะเห็นปะ มาหาหนึ่งหนึ่งหาได้
ค่ะ
ค่ะ
นี่พอสูตรนี้มันเปลี่ยนทางเดินแล้ว
51ได้ 31ได้ 61ได้ 81 ได้
แมน
ค่ะจังได๋ก็ปั๊มปูว่าประมาณก่อนเลขสิออก3มื้อแม่นบ่ค่ะ
ประมาณนั้นแหละ
ปูจังสิลงเลขบนให้
แม่นก็
แล้วปูก็จังสิเน้นให้เนาะวงกลมให้
โค้งสุดท้ายมันนั่นแหละแม่นบ่ได้ความมันละ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ ได้โค้งสุดท้ายเลยเนาะค่ะปู่
ได้โค้งสุดท้ายเลยก่อนเลขออก 3มื้อเนาะปูเนาะก็คือวันที่
แม่น แม่น แม่นจังซื้อได้
14
13
13
อะไรก็ได้
ค่ะ
ประมาณนั้นแหละ
34
ประมาณที่13เนาะพี่น้องเนาะค่ะ อันนี้ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
คือนั่นก็ไป อาจเบิ่งทางเดินประจำเขาเจ้าสิเบิ่งออกก็ดอก
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
กระจับนั่น
ผู้ใดที่ติดตามปูมันก็สิฮู้เนาะปู
กระจับหนึ่งนี่ก็ใช้ 18
ค่ะ
ศูนย์มานี่มีโอกาสขึ้นบนได้บ่ค่ะปู่
ใช่
เนี่ย มีโอกาสที่สิขึ้นบนได้บ่ค่ะ
ตัวไหน
สูตรนี่แหละ สูตรที่
เดี๋ยวนี้เขาจับบนล่างเด้
อ๋อจะบนรางแมันบ่ค่ะ
กว่ามันเสียนลงยากอย่างเพราะว่าเขาเอาเลขบนกับเลขล่างมาร่วมกัน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้
ค่ะ
อ๋อ
ตัวเลขปูเพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อครับเด้อส่วนเลขล่างครับ เลขล่างก็มี08แล้วก็18สายวิ่งกับวิ่งหนึ่งนะครับเด้อพี่น้อง ปู72หรือว่าปูบักแข้งใหญ่ เพิ่นก็ให้มาแล้วครับส่วนล่าง ก็รออีกส่วนเลขบนเพิ่นก็สิให้ใกล้ๆเพิ่นละเพิ่นก็สิปล่อยออกมาอีก เพราะฉะนั้นพี่น้องก็มาเบิ่งมาชมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องนะครับเด้อกลับขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม พงพารวยก็ดีใจภูมิใจที่พี่น้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับพอได้ค่าน้ำมันไปหาทำคลิปต่อไป ครับกับขอบคุณบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม ก็มากดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงกันครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับกับสวัสดีครับ